สวัสดีค่ะ Aroi by Aoi หรือ Aroi by Aoi นะคะ วันนี้นิกจะพาเพื่อนๆมาทำผัดกระเพรากุ้งค่ะ นิกเตรียมกุ้งไว้แล้วนะคะ แล้วก็มีพริกหยวกนะคะ ใบมะกรูดค่ะ อันนี้เป็นพริกสับค่ะ ซึ่งนิกใช้พริกแค่เม็ดเดียวนะคะ แล้วนิกก็สับพริกเป็นพริกชี้ฟ้านะคะ ผสมเพื่อให้ดูแบบว่าแซ่บนะคะ แต่จริงๆนิกใส่พริกแค่เม็ดเดียวค่ะ พริกชี้ฟ้ากระเทียมแล้วก็ใบกะเพราแช่แข็งของนิกค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ นิดหน่อยนะคะ แล้วก็กระเทียมค่ะ เสร็จแล้วตามด้วยพริกค่ะ ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็ โทษทีค่ะเพื่อนๆ พริกหยวกนะคะ กระเด็นกระเด็น กุ้งค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เติมน้ำหน่อยค่ะ ถ้าไม่ชอบน้ำเยอะก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ แต่แฟนนิกชอบเอาน้ำราดข้าวนะคะ นิกก็จะใส่น้ำเยอะหน่อยค่ะ เสร็จก็ปรุงรสเลยค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ นิดหน่อยค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ซีอิ๊วขาวหรือแม็กกี้นะคะ น้ำมันหอยค่ะ เดี๋ยวเราใส่ซีอิ๊วดำหน่อยค่ะ เพื่อเพิ่มสีสันค่ะ ถ้าเพื่อนๆทำทานเองนะคะ ก็คือแล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะขนาดนี้ก็ได้นะคะ อันนี้นิกใส่น้ำเยอะเพราะว่าแฟนนิกชอบเอาน้ำราดข้าวค่ะ คือเหมือนกินเหมือนซุปเลยนะคะ นี่ก็จะใส่ใบกะเพราค่ะลงไปเลยค่ะ เพราะว่าข้างในมันยังแข็งอยู่นะคะ มันจะได้ละลายนะคะ เป็นใบกะเพราที่นิกทำไว้นะคะ เห็นไหมคะว่าสีสันเขาก็ยังสวยอยู่ค่ะ แล้วก็ใบไม่ขาดไม่แตกด้วยค่ะวิธีนี้ นิกเคยแช่แบบว่าไม่ได้ต้มนะคะ แบบว่าสดๆเลยแล้วก็เอาไปใส่ตู้เย็นนะคะ มันจะแตกค่ะเพื่อนๆ เวลามันแข็งแล้วมันก็จะแตก แล้วก็พริกชี้ฟ้าค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ ใบกะเพราของนิกละลายแล้วค่ะ เดี๋ยวนิกชิมดูหน่อยค่ะ เผ็ดเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ โอเคแล้วค่ะเพื่อนๆ รสชาติถูกใจแล้วค่ะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ ผัดกะเพรากุ้งค่ะ แซ่บๆค่ะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ผัดกะเพรากุ้งของนิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามนิกในคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ คลิปนี้นิกก็ขอลาไปก่อนค่ะ ติดตามคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ